เอาครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้เราถูกไล่ล่าโดยเนยกันเต้นะผมตอนนี้มันบินมาเร็วจัดเลยเราพยายามจะจับเนยกันเต้ครับแต่มันบินมาหาเร็วโคตรมันจะมาชิดตัวแล้วอุ้ยมันกัดแล้วอุ้ยอุ้ยลงพื้นก่อนแล้วกัน ต้องตั้งปักหลักจับครับไม่ไหวแล้วอุ้ยอุ้ยเนยกันเต้มันบินเร็วจังวะ เอาเรื่องจัดโอเคเดี๋ยวลงตรงนี้ก่อนอุ้ยอุ้ยบังอาจจริงเจ้าใช่ไหม ไม่อย่าสัตว์เขาให้ลุยกันอุ้ยมันบินมาอีกรอบอุ้ยบินเร็วจัดครับตัวโคตรใหญ่ครับเนยกันเต้อุ้ยใกล้สลบแล้วอู้สวย อีกด้านหนึ่งล่วงไหมอู้ล่วงไปแล้วโอเคพอเนยกันเต้มันบินเร็วจัดเลยครับมันเอาเรื่องจังวะเนี่ย โคตรโหด โอเค เดี๋ยวให้อาหารก่อน โอเคครับเวล600อย่างเยอะตื่นอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายเลย มาจากไหนวะเนี่ย มันมาจากไหนวะตัวเมื่อกี้โอ้โห ยืนให้อาหารดีๆอยู่ก็โผล่มาเฉยตัวอะไรก็ไม่รู้ครับวิโอ้โหมีลาทาล้อด้วยน่าสนใจจะจัดวิลองจับได้ปะ เดี๋ยวลองจับข้างบนนี้ดูอยากลองดูว่าได้หรือเปล่าวิยืนได้โอเค น่าสนใจจัดอุ้ยเกือบหล่นโอเคครับลาทาล้อจะโดนเปล่าเนี่ยไกลไปหรือเปล่า ไม่โดนครับเอาใหม่ เดี๋ยวโดนปีก <laughs> ล่วงไปแล้ว ฮัลโหลอุ้ยอุ้ยตายไปเนี่ย ไม่ตายเกือบโอเคเดี๋ยวไปเอาวิวเนกาเต้เราตื่นแล้วครับเราไปจับเนกาเต้ก่อนเดี๋ยวไปเอาเนกาเต้มาก่อนนะครับผมมันสู้ตัวอะไรอยู่ไอตัวเดิมแน่เลยที่มันฆ่าเรา เมื่อกี้ตัวอะไรวะเหมือนยักษ์ที่มันฆ่าเราเหมือนออกเลย นั่นไงมันสู้อยู่ เดี๋ยวเข้าไปช่วยก่อนเข้าไปช่วยก่อน ตัวใหญ่จัด โดน แม่งจะจัดมาดิ สู้เขาสู้เขาสู้เขามันคือตัวอะไรไม่รู้ครับตัวใหญ่มาก ยิงลอดรูเอาติด <laughs> What the fuck ติดโอเค วิ่งอยู่ไหน มึงอะตีมังกรฉัน ร่วงเฮ้ยอันนี้ของเรา โอเคมีแต่ของกากๆโอเค ได้โอเคได้เนี่ยกันเต้มาแล้วครับตอนนี้อุ้ยทีเล็กเอาเหรอคำรามอะไรคำรามอะไรลอง skill หน่อยอุ้ยตีไง ผมพอให้ เจอนอนทับ โอ้ยถึกจัด up damage เพิ่มก่อนสงสัยจะเบาเกิน นี่ไงเอาแบบจังหนับเลยโอเค อุ้ยเอาไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยทิ้งตัวบัง เตียว โคตรแรง up damage มาแล้วแรงจัดเลยครับโคตรเอาเรื่อง โอเคมังกรเรายังสลบอยู่ครับผมว่าเดี๋ยวจับลาทารอสก่อนดีกว่า โอเคครับ มาในเวลาจับลาทารอสอยู่เฉยก่อนโอเค อย่าขยับอย่าขยับ นี่ครับลาทารอสครับโอเค น่าสนใจจัดยิงเลยแล้วกันเวล900ค่าสลบ100,000ได้อยู่ อุ้ยอุ้ยลิปเตอร์วิ่งมาใจะเย็นตีลงสลบก่อนอุ้ยบนไฟเฉยเราเรื่องจะวะ อู้แกสลบแล้วทีเดียว อุ้ยจะเอาใช่ไหมยิงอุ้ยถึงเหรออุ้ยมันถึกจัด เดี๋ยวเย็นโอ้ย แรปเตอร์มันยังถึกเหลือเชื่อ โอเคครับได้ลาทารอสมาแล้วครับพันนี้จับมังกรรัวๆมังกรล้วนๆ โคตรเดือดโอเค แล้วไอ้มังกรตัวนี้มันชอบทำผม bug อะแบบ bug ลอยฟ้าเนี่ยเอาไงดีวะเนี่ยจะรอมันตื่นดีวะเนี่ยผมว่าประหารไปเลยละกัน ไหนๆก็ไหนๆละ ขออนุญาต วิ่งถึกจัด ได้ดิตะปบขวาไว้ ตื่นแล้วโอเค มังกรอะไรวะนะตัวเล็กจัดน่าจะขี่ไม่ได้อุ้ยตื่นแล้วครับสลาทะลอสโคตรเท่ เดี๋ยวจัด อุ้ยนี่ก็น่าสนใจเนี่ย เกาะนี้เต็มไปด้วยมังกรทั้งเล็กและใหญ่ <laughs> กลับบ้านเรากันดีกว่าครับโอเค อุ้ยมีท่าพ่นระเบิดด้วยโคตรเท่ พ่นไฟพ่นระเบิด อุ้ยเรกาเต้เรามันบินเร็วจัดเราเรื่องจัด เท่จัดตรงนี้ ว้าฝูงมังกรกิ๊กครับทิ้งดิ่งนี้ด้วยตรงนี้ เฟี้ยวจัด โคตรเร็ว ตอนทิ้งดิ่งนี้บินเร็วจัดเลยครับโคตรเอาเรื่อง ใจเย็นอุ้ยใจเย็นใจเย็น ไอหมา เอาผม เอาหนีเฉยไปไหน หนีไปไหนแล้วอุ้ยมีเสียงระเบิดด้วยครับเสียงระเบิดอะไรวะนะโอเค สลบแล้วครับหมาดำเอาเนื้อไปก่อนเลยสวย โอเคครับเดี๋ยวเราไปสำรวจกันต่อว่ามีตัวอะไรน่าจับมั่ง อุ้ย มีเสียงคำรามเฉย มาจากไหนก็ไม่รู้แปลกๆละ อุ้ยตัวอะไรอะ มีเมื่อกี้เห็นหางแวบๆครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆก่อนเมื่อกี้ตัวอะไรอะมังกรโออุ้ย อีโคตรเท่เลยตัวอะไรวะเนี่ยอุ้ยโดดสูงจัด เอาเรื่องจัดตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ยคำรามโคตรไกลเลยขยับไม่ได้ยิงไม่ได้ด้วยชิบหายแล้ว กูขยับได้แล้วโอเค ตัวอะไรอะ ทิกเล็กครับ มันชื่อเหมือนเสือผสมทีเล็กเลยวะ <laughs> เดี๋ยวทิกเล็ก อุ้ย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 โหจัดอุ้ย อู้กระเด็นไกลโคตรเดี๋ยว มันโหดจังวะอุ้ยมันกำลังวิ่งมาโอเคยิงก่อนยิงไปก่อนอุ้ยมันค่าสลบไม่ขึ้นเลยครับ เอาอีกแล้วไอตัวนี้เราคงต้องทำ damage ใส่มันก่อนมั้งเนี่ยยิงไม่เข้าเลยครับมันจะโอ้คำรามครับโคตรเท่ ตัวนี้มันเท่จัดเลย แต่ยิงไม่เข้าจริงครับผม ยิงค่าสลบไม่เข้าเดี๋ยว อาทะลอสมาแล้วผมไอหมอนี่เราคงต้องตอดมันก่อนครับถึงจะยิงเข้า มาดิใส่เข้าไป สองวัดเปล่าวัดเปล่า ทิกเล็ก ทิกเล็กออกไปไหนแล้วเอ้าวัดไปไหนแล้ววะเดี๋ยวใจเย็น อะไรวะเนี่ยมึนไปหมดแล้ว โอเคอุ้ยอยู่ข้างล่างมันเอาเรื่องอย่างวะ มันมีแต่อุ้ยหินกระจายเลยอุ้ยท่านี้เท่จัดท่ากระโดดใส่เอาเรื่องจังระเบิดคืนไม่ดี ไปไหนแล้ว ตาม อุ้ยติดหินติดหินโคตรระเบิดเอาระเบิดไม่ออกเฉยมันไปอยู่ข้างหลังจะเอาไหมล่ะ นี่คือการต่อสู้ของมังกร ระบาดมังกร ใส่ไว้ คนระเบิด ไม่โดนอีกแล้วมันไม่ออกอะไรวะเนี่ย อุ้ยทิกเล็กเอาเรื่องจัดทิกเล็กทิกเล็ก เทจัดอุ้ยมันคำรามขยับไม่ได้ชิปละ เดี๋ยวอุ้ยโดนท่าต่อยเขาให้ โคตรโหดอุ้ยมีตัวแจมเฉยฆ่าตัวแจมก่อน อุ้ยมันกระโดดเลยทุกคนเฟี้ยว ดูเหมือนจะไม่มีท่าเลยว้าวมากครับตัวนี้ พลระเบิดไปโอเค ไม่แรงมากกัดเอาแล้วกันแรงกว่าเยอะ แล้วไป เอาวิ่งหลบได้อีกแล้วไปไหนวะ ไวจัดครับโอ้ยมันกระโดดกระโจนใส่ ตอนนี้น่าได้อยู่ค่าสลบขึ้นมาแล้วครับ อุ้ยคำรามอะไรเนี่ยโอเคตอนนี้ค่าสลบมันขึ้นมาแล้วเราต่อไปสักทีแล้วกัน โอเค ลากมาที่ข้างบนนี้ครับเราก็ยิงมันฟรีครับผม โอเคสวยเดี๋ยวเราจอดตรงนี้ก่อนแล้วกัน สวยงามจะจัดตรงนี้อุ้ยมันอยู่ข้างล่างโอเคอุ้ยมันสวยเลยยิงฟรีสปอร์ต อ้าวขึ้นมาไม่ได้แล้วสิ มังกรอะไรไม่มีปีก <laughs> มังกรไม่มีมันติดด้วยโอ้สวยเลย ค่าสลบมันโคตรเยอะเลยครับ400,000ยิงอย่างนานอุ้ยมันเดินเข้าไปข้างล่างเฉย เดี๋ยวเหลือแต่หางยิงโดนไหมเนี่ยโอ้โหมันแอบเฉย ไอหมอนี่มันเล่นเป็นโอเคเราต้องลงไปครับผม มันบินไม่ได้ครับไอ้นี่มันไปไหนละ โอเคมันหลบอยู่ใต้โขดหินเดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวยิงต่ออะไรหวดลม สลบไหม อีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งพอไหม อีกนัดหนึ่ง แถมเรียบร้อยครับสลบไปแล้วโอเค โอเคลงมาก่อนลงมาตามมา เอามาคุ้มกันครับ โอเค ตอนนี้มันสลบไปแล้วครับเดี๋ยวเราให้เนื้ออุ้ยเดี๋ยวตัวแล้ววะอุ้ยปลาเป็นลินย่าอุ้ยใจเย็นเอาหัว มาดิมาดิมาดิอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยลูกพ่อช่วยด้วยอุ้ยไอ้ปลามันเป็นตัวตีไม่โดนวะไปเข้าอุ้ยกัดแรงจัด อุ้ยหาที่ยืนก่อน ใจเย็นใจเย็นโอ้ my god ขวาน อย่าเข้ามาอุ้ย ปลามันเถื่อนเนี่ยวะ ปลาเกมนี้มันโหดกว่าไดโนเสาร์อีก ตายไปดิอีกตัวนึงอยู่ไหน ไปไหนละอีกตัวนึงไปไหนละ โอเคยัดไปก่อนครับยัดไปก่อนค่าสลบมันลดเร็วมากครับต้องมาคอยยัดเรื่อยๆอันตรายจัดแถวนี้มีปลา น่ากลัวเป็นจำนวนมากโอเค ตอนนี้ทางสะดวกลงบืออยู่ ผมว่าเดี๋ยวไปเอาน่องมาเลยดีกว่ามันจะได้ตื่นเร็วๆครับน่องเพียบเหลือเหลืออันนี้สบายละโอเคครับโดดไป เฮือ โอเค ไหนดูหน่อย เก็บใส่น่องไปเอาเนื้อขึ้นมาจะได้ตื่นเร็วๆผมโอเคยัดไป สวยอุ้ยตื่นแล้วอุ้ยเร็วจัด <laughs> น่องนี่มันเร็วของจริงโอเคได้มาแล้วครับสำหรับทิกเล็กครับผมดูกันว่าจะโหดขนาดไหนครับผมมาลอง skill กันโอ้โห ท่าสะบัดหางอย่างโหดเอาเรื่อง โหดจัดนะครับมีท่าอะไรอีกเนี่ย โอเคมีท่าสะบัดหางนี่คืออย่างเถื่อน โคตรโหดเลยอะ เหมือนไอตัวสายฟ้าเลยครับมีท่าสะบัดหางแต่อันนี้น่าจะไกลกว่าโอเคกลับบ้านกันดีกว่า วู้อะไรอะมาป่าเดี๋ยวจัดการมัน โอ้โหบ้านเรานี่เต็มไปด้วยมังกร <laughs> บ้านนี่อุ้ยนัวไปหมดอะไรวะเนี่ย บ้านเราแม่งอย่างเยอะเลยตายเหอะ <laughs> มังกรเต็มไปหมดครับโอเค เดี๋ยวเอาไปลอง skill หน่อยอันนี้ โอเค ครับเดี๋ยวขอไปลองหน่อยว่ามีท่าอะไรบ้างมาครับมาลองที่ท่าแรกครับผมสำหรับท่า C นะครับอุ้ย เอาเรื่องจริงครับสำหรับท่า C สะบัดหางโคตรโหดโอเคมาลองที่ท่า X กันครับผม คำรามครับ ถึงกับหูแตกเลยทีเดียวท่านี้ทำให้หยุดนิ่งไปเลยครับโอเค ลอง Q มีไหมอุ้ย Q ปลายหินเอาเรื่อง ว้าวพละกำลังโหดจะจัดโอเคครับคลิกซ้ายครับงับมาผมคลิกซ้าย โอเคคลิกขวาอุ้ยคลิกขวากระโดดโคตรไกล <laughs> พุ่งเหลาอย่างไกลอย่างโหดโอเค เดี๋ยวลองเอาไปลองสู้ดีกว่า อุ้ยมีตัวอะไรไม่รู้ครับหมายก็น่าจับจะจัดโอเคครับเดี๋ยวลองจับกันก่อนนะครับสำหรับไอตัวมังกรอีกตัวหนึ่งครับผม น่าจับจะจัดเฮ้ตัวใหญ่โคตรอะไรวะเนี่ย มันชื่อดากอน70 <laughs> เป็นแบบเดกอนโอ้ยใจะเย็นวิ่งไวโคตรอุ้ยโคตรจัดสะบัดโหดโคตรใจะเย็น โคตรตัวใหญ่จัดเดี๋ยวหลบก่อน มันเอาหัวโขกพื้นครับวิ่งโหดมาก ตัวใหญ่โคตรเลยล่วงไปแล้ว โอเค โอ้ตกใจหมดเลยวิ่งโคตรเร็วเลยครับตัวนี้โอเคเดี๋ยวให้เนื้อก่อน โอเคครับสวย โอเคเอาเดี๋ยว มันกินพืชดีกว่า ไอ้หมอนี่มันกินเบอร์รี่ครับ เป็นมังกรที่กินเบอร์รี่โอ้โห เข้าใจผิด <laughs> ตัวใหญ่หัวใจเบอร์รี่ว่ะ โอ้โหเอาเรื่องจัดอุ้ยอะไรอะแมลงจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมมาดิมาดิ ยัดคอให้ตายไปหนึ่ง อะไรบินโค้งอะไร มดเหรอมดเหรอตัวละนัดพอมีรีเปอร์กับตัวอะไรสู้อยู่ไม่รู้ครับโอ้ my god เดี๋ยวขอจับปูเกะก่อนละกัน โอเคอุ้ยมันยังไม่หิวอีกเหรอโอ้โหช้าว่ะอย่างนี้ยิงให้ศพเลยดีกว่ามันช้าเกิน โอเคศพแล้วยัดอาหารแล้วรีบไปก่อนเดี๋ยวตอนนี้เราหน้าม่วงแล้วแปลกๆโอเคสวยมีอะไรอีกไหม ยัดไปโอ้ยอากาศร้อนจัดไอ้ตายเหอะอย่างกับประเทศไทยรีบลงไปกินน้ำก่อนวิ่ง วิ่งก่อน อะไรวะเนี่ยตัวเรามันหิวน้ำบ่อยจัดโอ้โหเอ้ย โอเคน้ำอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคลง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 ยังไงตรงนี้มีปลาแปลว่ามีน้ำโอเค เดี๋ยวปลาตามมาใจเย็น ปลาตัวนี้มันปลาที่โหดที่สุดในเกม <laughs> มันกัดแรงจัดวูมันตามสุดไอ้หมอนี่มันตามสุด อุ้ยถึกจัด มาดีมาดี ไม่ไหวแล้วนะ มา เหยียบไปนิดเดียวเดี๋ยวอุ้ยเอาหัวเอาหัว ไปไหนเรา จีนว่าจะหนีรอดโอ้ไปละไม่อยู่ละให้ตายเถอะเสียเวลาจัด เฮ้ยมันมีการสู้เกิดขึ้นมีหมาป่าด้วยครับ ไอหมาป่าที่เราเสียไปตอน part แรกครับผมตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเนื้อมาวางไว้ก่อนเดี๋ยวจับกันครับผมสำหรับหมาป่าตัวนี้โอเค ขออนุญาตจับเลยละกันอุ้ยยังไข่หนึ่งครั้งโอเครอไปก่อนแล้วกันตัวนี้มันชนะอุ้ยมีทีเล็กด้วย เอาว่ะมาโซ่ทีเล็กอยู่ช่วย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 ไอตัวนี้น่าจับจัด มันชนะริปเปอร์ได้อะโคตรโหดไอตัวนี้เอาเรื่อง อุ้ยอยากจับจัดเลยเรามีเนื้อหรือเปล่าอุ้ยมีอยู่สวยโอเคครับจับไปเลยละกันมันชนะริปเปอร์อะเก่งจังวะตัวเนี้ยโอเคไข่หนึ่งครั้งครับ โอเค เดี๋ยวเรารอมันก่อนแล้วกันนะผมเนี่ยหมาดำปะทะกับคนอีกแล้วยังไงอุ้ยนักไม่เอาเดี๋ยวตายต่อหน้าเฉย อุ้ยใจเย็นใจเย็น อุ้ยอุ้ยยิงน่าจะไม่ตายยิงให้ศพก่อนไม่งั้นนี่ยากจับ ไอ้ เดี๋ยวไม่โดนไม่โดนอุ้ยอุ้ยนี่ไงไล่ไปก่อนไล่ไปก่อนโอเคมันหนีไปแล้วสวยจะหนีไปไหนเรา โอเคครับเดี๋ยวรอตัวนี้หิวยังเนี่ย โหยังรอต้องรอก่อนมังกรกินผลไม้ของเราตื่นแล้วมังกรเบอร์รี่ <laughs> ตั้งชื่อมังกรเบอร์รี่เลยแล้วกัน เขี้ยวใหญ่แต่กินพืชโอ้อโลสลัสมันไม่ดูครับตัวนี้ขอลองทักหน่อยหัวโขก ปังอุ้ย หัวโขกสนั่นโลกอันนี้โคตรโหด ยังไงยังไงไอ้มันกัดอะไรนักหนาวะแมลงเหรอแมลงเหรอ ท่าไม่ค่อยมีอะไรมากโมเดลแข็งๆไปหน่อยนะแปลกๆ <laughs> โมเดลแข็งๆไปหน่อยโอ้วันนี้ได้มังกรมาโคตรเยอะพานี้จับแบบยับยับเลย โอ้โหวิอ๋อหัวโขกบางคอให้ อุ้ยแรงจัดเพียบ อันนี้แบบจับแบบยับยับเลยโอเคโปเกะเราตื่นแล้วครับสวยโอเคเดี๋ยวเรากลับก่อนแล้วกันไว้แค่นี้ก่อนก็ได้นะครับผมอุ้ยอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวโอ้นัวนัวกันอีกแล้ว <laughs> กลับมาทีไรบ้านเรานัวทุกที โคตรเท่เลยมังกรสายฟ้าเราที่จับพาที่เลี้ยวครับ แม่แสงสวยจะจัด โอเคครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะผมแล้วเจอกัน See you นะครับ